อืมจะหาเกมอะไรเล่นดีนะ เกมอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย เกมอะไรเนี่ย นี่มันเกมเฮ้ยอย่าบอกนะนี่มันเกม โอเคสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Dayzxc นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็อยู่ Roblox นะครับใน map ที่มีชื่อว่า แปลไทยแบบตรงตัวนะครับใช่เพื่อน ใช่ครับ แปลกเนาะชื่อนะจริงๆแม่งแปลอังกฤษมันหรือหรือมันแบบชื่ออังกฤษมันเนาะ yes friend your friend yes yes friends เดี๋ยวกูแปลตรงตัวกันจนเกินไปวะ อันนี้เป็น map เออผมลองเข้าไปเล่นดูแล้วมันจะเป็น map แนว simulator ฉะนั้นเออกูไม่พูดมากนะครับกูไปเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปอธิบายในเกมด้วยกันนะครับ โอเคมา มาอีกแล้วนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมแนวนี้เนี่ย คือให้เราเออจับ เอ็น พี ซี ถือแบบถือแบบนี้เนี่ยแล้วก็เออนะครับแล้วก็ โยนให้ไกลที่สุดเท่าที่โยนได้ ห้าสิบเก้ากระดุม มันแปลตรงตัวจังวะหรือเราจะแต่ว่ามันเหมือนมีให้เราเก็บดาวอยู่นี่ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 เนี่ยมันก็จะบวกให้เรา ซึ่ง ดาวกู โหคนอื่นอะไรดิสิบแปดรอบดูกูดิ กูเท่าไหร่วะ จุติไม่ไม่ไม่มีเลยอะไรเนี่ย คือบางบางครั้งผมอาจจะอ่านอย่างงงหน่อยเพราะแม่งแปลไทยตรงตัวเกิน กูจับใครมาวะเนี่ยหรือมันจะสุ่มมาวะเฮ้ย มา ปะอีไป สถิติใหม่ เกมนี้มันก็เป็นเกมแนวนี้ครับโยนไปเรื่อยๆไป เออสวย นะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับกู เฮ้ยรางวัลมีอะไรบ้างวะ เก็บไปรับรางวัล พลังงานคูณสอง ผมมีพลังงานอยู่ร้อยสามสิบเจ็ดสิบสองดาว เดี๋ยวดูก่อนดิมันมีสัตว์เลี้ยงโย หมดอะไรเนี่ย คิดสัตว์เลี้ยง ใส่สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวมันไหนจุดสุ่มสัตว์เลี้ยงเออนี่ไง คืออะไรต้องใช้เจ็ดสิบสองโอ้ โอเคไล่เก็บระหว่างนี้ผมขอไล่เก็บดาวก่อนด้วยกันนะครับมา ไอ้ไอ้ rocket นี่คืออะไรวะมีโค้ดด้วยเดี๋ยวค่อยไปตามหาโค้ดมาใส่ให้มันเทพกว่าเดิมด้วยกัน อ๋อนี่เก็บ เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอเคมาเก็บสะเพลินเลยกูโอเคเอ่ออันนี้คืออะไรเนี่ย Wheel of Luck อะไรวงล้อแห่งโชค อืม วานถูกไม่รู้เลยโอเคมาอันนี้คือโอเคหมุนมา หมุนแล้วไง กูหมุนแล้วเอา เกมแม่งบั๊กเว้ยเน็ตกูกากไหมเนี่ยเฮ้ย ชิบหายแล้วเน็ตกู เน็ตกู อ่า โอเคครับทุกคนผมขอไปแก้อันนี้นั่นก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมา แม่งโคตรเซ็งเลยเน็ตกากอย่างนี้เนี่ย
Two thousand years later.
โอเคมานะครับ ผมแบบ ตอนแรกกะจะอัดตอนที่ผมแบบหัดฟาร์มฉะนั้นเออไม่เอาดีกว่านะครับไม่เอาจะมาตอนที่กูแบบค่อนข้างจะเก่งแล้วเนี่ยมีหมาเลเวลสาม เออเอาเข้าไป เออน้องฟีนิกซ์เลเวลสามนะครับผมไปฟาร์มมาแป๊บหนึ่งนะครับโอเคมาเราลอง สุ่มนี่สุ่ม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  ข้างขับ เออมันมัน auto เป็ดครับ อ่ะอีกรอบนึงซ้ายซ้าย เกลียดมึง โอเคนะครับผมอย่าไปดีกว่านะครับชีวิตแม่งโอ้โหแม่งลดไปเยอะเลย โอเคมา ดูดิสัตว์เลี้ยงแม่งแต่ละตัว โอ้ยกูต้องมาติดตั้งพวกมึง เอาไม่ได้แม่งเต็มโอเคช่างหัวมันไม่เป็นไรไป เจ็ดร้อยห้าสิบเออถือว่าโอเคถือว่าโอเค มาไปไป แปดร้อยไหมเอ้ยแปดร้อยสวยสวย ผมต้องพูดเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่าแม่งตอนนี้กลางคืนแล้วนะครับ กลางคืนแล้วแล้ววันแล้วกูต้องรีบนอนด้วยนะเพราะฉะนั้นผมจะรีบอัดหน่อยนะครับ กูต้องรีบนอนหน่อยประเด็นเพราะพรุ่งนี้กูต้องไปเรียนนะครับหลายๆคนน่าจะเปิดเทอมเหมือนผมแล้ว แปดร้อยเดี๋ยว เสียงมัน นี่แหละโอ้สักครึ่งหนึ่งแล้วกัน โอเค ไป ฝากความหวังไว้กับมึงเว้ย ไม่ถึงแปดร้อยห้าสิบโอ้ อืม ไปหาเปิดดีไหม ลองดีไหมนะไม่เอาครับผมไม่โลภมาก เอาหมุนได้เฉย เคลียร์หมุนไม่ได้อีก สมมติผมจะหมุนล่ะ สี่เก้าโลเอง มาครับ คราวนี้เดี๋ยวผมไปหาเงินเติมดีกว่า เติมสักแปดสิบ Robux ด้วยกันแล้วมาค่อยแล้วค่อยมาเล่นเกมนี้ต่อ มาไป พันไม่พันไม่ สวยพันหนึ่งสวยสวยอ้าว เอารออีกยี่สิบหกไปเราไปหาสุ่มอีกรอบหนึ่งดีกว่ามาเปิด เออ อุ้ยอุ้ยของแรของแรนี่ของแรของแรติดตั้งเลยครับติดตั้งเลย เอาอันกากๆไป เอาหมานี่ออกไปเอาข้างเขาไปดีไหมนะ โอ้นี่เลเวลสูงเอานี่ออกไปดีกว่า แล้วก็เอา นกฮูกเนี่ยของแรนี่ของแร มา ดูดิมันจะ ทำไมเพื่อนกูมีเพื่อนกูมีนี่มันเอาเพื่อนผม การคือคนที่เราโยนไปมันจะเป็นเพื่อนของเราจากเออ Roblox นะเพื่อนกูแม่งแต่งเป็นคนชราแม่งแต่งคนพิการเอ้ย ไม่กูได้แค่ห้าร้อยทำไมก่อนหน้านี้กูไปถึงพัน หรือมันต้องฟาร์มเออมันน่าจะต้องฟาร์มภายในหกนาที ใช่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมากูฝากลูกความหวังไว้กับมึงเว้ย โอ้ เดี๋ยวผมแบบเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงมันก็เลยนี่มันเพิ่งเลเวลหนึ่งเองนะ ไป หกร้อยหกร้อยโอ้ไม่ถึงหกร้อย มาครับมาความพยายามอยู่ในความสำเร็จอยู่กับกระโดดไหม กระโดด อื้อ เท่าเดิม มาไป หนักกว่าเดิมอีก ชิบหายแล้วฝากความหวังไว้กับเพื่อน มาวัดเดือนปีไป ร้อยเอ้ยถึงหกร้อยแล้วดีว่ะ มาไป คนเล่นแม่งเริ่มปวดแขนแล้ว แม่งฟาร์มนานเกิน แม่งฟาร์มนานเกินกดเมาส์ไอ้ ห้าร้อยแรงไม่มีว่ะ โอเคมา ไปไป โอ้ไม่ถึงหกร้อยห้าสิบ ดูดิมึงถึงมึงรีบๆถึงเลเวลสามหน่อย ไป โอ้ เสียดาย จะอัดถึงแค่หกนาทีด้วยกันเพราะว่าผมบวกกับ แนะแนะนำตัวนะเออเปิดคลิปนะครับแล้วก็เออ ฉากตะกี้นะครับตอนเน็ตกูกากแล้วกูต้องไอ้นี่รวมๆกันก็ สี่นาทีฉะนั้นกูจะอัดแค่หกนาทีรวมเป็นสิบนาทีแล้วตัดต่อน่าจะเหลือสักแปดนาทีนะครับ แค่ห้าร้อยเองมาคราวนี้ชาร์จกับชาร์จชาร์จไปนี่ เจ็ดร้อย yes เจ็ดร้อย แม่งไม่ถึงเจ็ดร้อย อุ้ย อืม ผมอยากจะเป็นเหมือนเออคนนี้จังเลยนะครับเนี่ยดูดูเขาแล้ว <laughs> ผมอยากเป็นเหมือนคนที่เขาเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์นะ ไป โอ้ยห้าร้อยไป มาอามก่อนแขนกูไปแล้วไป ไม่ถึงเจ็ดร้อยว่ะ โอ้ ทำไมมึงของแรงนะมึงเอาปาเพื่อนไปเอา เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มหนักแล้ว ความหวังอยู่ที่มึงเพื่อนทำไมครั้งนั้นกูยังปาถึงพันเลย หรือมันต้องขยันปาวะเออมันต้องขยันปา ถึงแปดร้อยแล้วเอา อ๋อแล้วทำไมมันจะบอกหกร้อยอยู่เลยวะ โอเคกูแม่งเริ่มแปลกๆแล้วไป ไปนี่ โอ้หกร้อยเองเหรอ ทำไมก่อนหน้านั้นกูถึงหนึ่งพันวะเฮ้ย มันเริ่มไปใช้แล้ว เริ่มเริ่มไปใช้แล้ว นั่นเอาแล้วเอาอีกแล้ว มึงช่วยกูไหมเนี่ยพวกสัตว์เลี้ยงพวกนี้ ไป กูเอาน้องหมากูกลับคืนมาเลยไหม หรือ หรือว่าเอาเออ เอาอันนี้กลับมานะครับน่าจะดีกว่า มาลองดูดิมันจะไกลไหม เฮียเท่าเดิม เท่าเดิม เท่าเดิม โอเคใช้หูลูกฮูกเหมือนเดิมดีกว่าไป เฮ้ยเจ็บปวดเหลือเกิน อัดมาเจ็ดนาทีแล้วมาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เออหรือว่าผมลืมเก็บดาวเออผมต้องเก็บดาว โอเคครับมาฟาร์มตึงๆครับคราวนี้ โอเคผมเก็บมาได้สักพักแล้วผมสังเกตว่ามันคืออัปเกรด ลอง โอเคอัปเกรดสักมึงบุกมึงนี้กูอัปเกรด from stage ล็อกเก็ต มาโอเคผมดูแล้วเก็บเพื่ออัปเกรดกูลืมอัปเกรดตัวเอง มา ไปเพื่อน อู้ยไกลกว่าเดิมไกลกว่าเดิม ถึงพันอ่ะโอเคดีเลย มารอบนี้ตัวสุดท้ายไปเอาให้ถึงพันเพื่อนไป สู้ ไปถึงอู้ ไปถือว่าดีดีว่าดีเพื่อน โอเคมาไปคลิปดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน see ya ยังดีเหมือนเดิมโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย